ขอเล่นนิ่งๆก่อนนี่ไม่เล่นเล่นสัตว์ยึดแม่
User disconnected from
รอใครตีว่าใครอยากตีว่าบอกเรียกมา
ไปไหน
ใครตีด้วยบอกเรียกมา บอกเรียกมานะใครอยากตีด้วย
เพื่อนมาเพื่อนตาย
ขอยิงก่อนแล้วยิงก่อนแล้วพี่
โอเคโอเค
พี่ไปเก็บหัวไปดิครับ
กล่อง
ตายแอดแรกสองเลย
ไป
โอ้ยยังไม่ได้ ไปดิพี่
เดี๋ยว
มากับผมมา พี่ไหน
เจ้าทำไมหลัง สวย มีมีใหม่ปะยืมก่อน
มากับผม
ยืมยืมหัวตัวเลยช่างหัวตัว
กระบอกละสามสิบสี่สิบบาทกูแตกกระบอกหนึ่งประมาณ กูเอาห้าเอาไปแตกอะ ไอ้ขวา
จุดดี
แกนี่ไหน
แกแกลิงจะตาย
เอาคือไปแล้ว
ๆผมมึงห้าวไว้
ไม่ไม่ตัวเดียวโดดๆเลย
ไหนมันตัวเดียวเฮียมันมีมันมีเพื่อนมันยังไม่ดันมาอีก เอาสไนมาด้วย
แวดมันจะขึ้นละ มีสไนไกลลิง
ไปไปฝั่งนู้นได้
ไปเลยไปเลยย้ายไปเลย
ไม่เออไปห้องนี่ป่ะ แกนี่แกนี่นี่แกนี่อยู่หน้าแกนี่อยู่หน้า
เออ
แกนี่แตก
ไล่คักแท้
เก็บไปวะ
เก็บไปไหนพี่เก็บไปไหน
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ข้างในแตกข้างในแตก
ไปไป
มันก็เป็นอย่างสั้นน่ะ
ระวังระวังระวังเก็บไม่ได้เก็บแกนี่ไม่ได้มันมีคนเก็บไป
นี่อยู่นี่อยู่นี่เก็บเล่นอยู่
ไก่ขึ้นไปสองตัวครับ
ไอเดีโอแล้วตู้มึงได้ไหมนะ
ได้ละ
ฮะตู้มึงได้ไหมเนี่ย
ผมขอเล่นนะพี่
ได้ได้ได้เล่นเลยเล่นเลยเก็บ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 
ผมมีบ้านเลยตอนนี้
แม็กด้วยไม่อิ่มก็ดีไปเลย
ผมจะดีได้ไงพี่
เอาคือไป
เอาบอมบอมมันดิดมา
เทแค่
ห้องไหน
นี่ตรงไหนให้ผม
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มามาห้องนี้ห้องนี้เร็ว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 ด่วนด่วนด่วน
ห้องไหนบอกเลยห้องล่างเราใช่ไหม
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย เอาไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ตั้งเลยบอม ไอ้บอมมึงตั้งไปนะ ดิเลยดิเลยแกลิงดิเลย